สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณมิว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Arista Clinic สาขาห้วยขวางรัชดานะคะ พบกับรันก็ต้องมีเคสปังๆอีกแล้วที่หลายๆคนถามว่า วันนี้มีเคสอะไรปังๆคะพี่รันนี่เลยค่ะ เป็นเคสคุณมิวเลย ถ้าเกิดเป็นคลิปที่แล้วจะหลายๆคนจะสอบถามมาเยอะมาก ที่รอบที่แล้วเราเคยทำคลิปกันไปเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกของ ExtraGel ฟังไม่ผิดนะคะ ตัว ExtraGel ตัวนี้เลย คุณมิวได้ทำไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ หน้าอกหน้าใจที่แบบคับแค้นกันมาอยู่นาน เป็นยังไงบ้างคะ หลังการทำไปแล้วมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจขึ้นมากค่ะ ก็คือตอนเนี้ยจากแต่ก่อนที่พอใส่เกาะอกแล้วอ่ะมันจะดูแบนมันจะไม่เห็นสรีระที่ชัดเจนนะคะพอใส่เข้าไปแล้วก็คือรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้น
อืม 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 ค่ะ อ๋อ แสดงว่าหน้าอกจะเต็มขึ้นฟูขึ้นใช่ไหมคะ ว้าว อันนี้คือหน้าอกหน้าใจคือแบบที่หลาย ๆ คนถามกันเลยเนอะว่า เป็นยังไงบ้าง นี่เลยคุณมิวนะคะ ความมั่นใจหนึ่งได้เพิ่มขึ้น แล้วก็แบบว่าที่หลาย ๆ คน inbox มาเยอะจริง ๆ ว่า สอง ตัวนี้ตัว Mentor ธรรมดากับตัว ExtraGel ต่างกันมากไหม คนที่ทำมาแล้วอย่างคุณมิว
ค่ะ
คุณมิวคิดว่าต่างกันไหมคะสอง สองตัวนี้ ผิวสัมผัสจากตัวเรานะคะ
ต่างกันค่ะ
คือที่ใส่ไปแล้ว
ต่างกันนะคะ เพราะว่าก่อนที่มิวจะเสริมหน้าอกเนี่ยมิวได้ลองจับดูแล้วเรารู้สึกว่ามันนิ่มมากมันนิ่มกว่าตัวอื่นเลยนะคะ แล้วพอเวลาที่คุณหมอผ่าตัดเข้าไปใส่เข้าไปให้จริง พอเวลาเราเสริมเสร็จเรามาจับหน้าอกตัวเองคือมันนิ่มแบบนั้นเลยค่ะ
โอ้ยมันนิ่มมาก ที่หลาย ๆ คนถามว่าผิวสัมผัสนิ่มขนาดนี้ คุณมิวเลยทำออกมาแล้ว มันเลิศขนาดนี้ ถ้าใครๆสนใจนะคะ ตอนนี้ทาง Arista Clinic ของเราจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ที่ราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาปังมาก ราคานี้รวมค่ายาสลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีค่าบวกเพิ่มเลยทันที แล้วนี่เลยนะ วันนี้ก็พบกับคุณมิวหนึ่งเดือนครึ่งใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอให้น้องนะคะ
ค่ะ
ก็แบบสอนนวดนมเนาะว่าหลังหนึ่งเดือนเราจะมีการนวดนมนะคะ แบบสอนนวดนมแบบว่าจะต้องนวดท่าไหนอะไรยังไง ก็เดี๋ยวคุณมิวก็จะเข้าไปเรียนนวดนมแล้วโอเค
โอเคค่ะ
งั้นวันนี้รันก็ขอรบกวนคุณมิวเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณมิวมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love.